ทุกคนเข้าสู่ช่อง StarAsTrO toratarot นะคะ เหมือนเดิม Energy นี้เป็นของราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์กรกฎนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่รอคลิปก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า อย่างที่ไข่เกริ่นไปในคลิปก่อนๆนู้นก่อนที่จะแบบหายไปเกือบสองอาทิตย์นี่คือ ลูกชายของไข่ปิดเทอมเพราะฉะนั้น <laughs> หาเวลาอัดคลิปยากมากทุกคน เวลาอาบน้ำแทบจะไม่มี จริงๆ เออ แล้วก็ทำนู่นนี่นั่น กับบางทีสามีกับไข่เองจะต้องไปทำเรื่องนู่นนั่น เพราะเรามีอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆที่จะใกล้เข้ามาตรงนี้ อืม ก็เลยทำให้ยุ่งมากๆนะคะอ่ะทีนี้ไหนมาดูหน่อยสิว่า ดวงของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์กรกฎพลังงานจะเป็นยังไงเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไข่ด้วย แล้วก็ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์คือเป็นกำลังใจให้ไข่มาแบบหาแรงหาหาพลังร่างกายมาอัดคลิปมากๆ เพราะว่าเลี้ยงลูกคนเดียวแบบ คือเพราะว่าสามีของไข่ทำงานแบบเยอะ แล้วบางทีงานนี้กลับมาแบบดึกมากอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเลี้ยงลูกคนเดียวแบบเต็ม steam อะทุกวันมันล้ามากๆค่ะ อ่าไหนดูหน่อยซิว่า energy พลังงานเป็นยังไง ดวงของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์กรกฎไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรบ้าง เราจะมาเดิมประเดิมที่ไพ่เหล่านี้ก่อน แล้วก็เอ่อเดี๋ยวมาดูที่ไพ่รักต่ออีกทีหนึ่งพลังงานดวงของชาวกรกฎนะคะ ดวงของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์กรกฎอืม New Job Career มีขึ้นอยู่ในกองไพ่สำหรับบางท่าน บางคนถ้าอยากได้ในเรื่องของการเริ่มต้นอย่างเช่นงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ก็สามารถที่จะใช้ช่วงเวลาหลังจากนี้หาอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนงานใหม่อะไรแบบนี้ได้ แล้วก็รวมถึงไพ่มีพลังงาน energy ในกองอีกอันหนึ่งเป็น getting together with friends คือบางคนเป็นจังหวะที่เขาอยากจะให้คุณแบบโอเค หาเวลาให้ตัวเองไปเหมือนแบบพบปะเจอเพื่อน หรือบางทีเขาเรียกว่ารวมตัวกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นสำหรับคน คนโสดบางท่าน หรือเป็นคนทั่วๆไปของกรกฎบางคนได้ด้วยนะ energy ตรงเนี้ยไข่มีความรู้สึกว่า มันมีลักษณะของไพ่หลักๆ สองใบตรงนี้เป็น energy ที่มีพลังงาน family sorrow กับ depression anxiety worry that someone is against you คือไข่มีความรู้สึกว่าแน่นอน มันไม่ใช่กรกฎทุกท่านนะ แต่มันมีเจ้าของพลังงานกรกฎบางคนตรงนี้ มันมีลักษณะของความแบบเศร้าโศกเสียใจบางอย่าง หรือความรู้สึก เขาเรียกว่าความเศร้าลึกๆ deep down ข้างใน ความกระวนกระวาย หรือความกังวลบางอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาจากในเรื่องรัก เรื่องส่วนตัว หรือบางทีเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวได้ด้วย ในพลังงานที่ของบางคนมี energy นี้ หรือบางทีเป็นลักษณะของบางคนมีเหตุการณ์ความสูญเสีย หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องเศร้าๆอะ เออ ที่อยู่ในชีวิต หรือบางคน relate เกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือบางทีเป็นในลักษณะของพวกคู่รักที่แบบ บางครั้ง Family ตรงนี้มันหมายถึง Family ที่แบบว่าโอเค เป็นเหมือนแบบครอบครัวของคุณ ที่มีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของเอ่อเหตุการณ์ที่แบบ ไม่โอเค หรือบางทีเป็น energy ของบางท่านที่เป็นลักษณะครอบครัวที่หมายถึงว่า พวกคู่รักที่เป็นเหมือนครอบครัว แล้วเหมือนมี energy ที่แบบลักษณะค่อนข้างจะ มีเรื่องเศร้าๆ มีเรื่อง sad ๆหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของความรู้สึกแบบ อืม กังวลหรือกระวนกระวายอะไรเงี้ยมีอยู่ในพลังงานนี้นะคะ ในบางกรณีเป็นในเรื่องของเอ่อครอบครัว ที่เป็นลักษณะของครอบครัวที่เหมือนแบบครอบครัวที่ติดตัวมาหรือบางคนเป็นลักษณะของ energy ของพวกคู่รักที่เป็นครอบครัวแล้วมีปัญหาหรือมี energy แบบ sorrow sad อะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอน ในพลังงานนี้มีบางคนที่มีเจ้าของพลังงานนี้แน่นอน อืม ทีนี้เนี่ยขอมาดูไพ่อื่นๆแถมให้ก่อนก่อนที่จะเป็นไพ่พลังงานรักอะไรแบบนี้นะ อืม ให้ดูซิว่าพลังงาน ดวงของ Career and Money ไพ่ใบนี้อยากจะบอกอะไรชาวกรกฎ ดวงชาวกรกฎนะคะไพ่พลังงาน Career and Money อยากจะบอกอะไร Tower Earning Power Building a Business Sound Decision uh, Corporate Job Power คือ ไพ่มี energy พลังงาน Moon ซึ่ง ใครตรงใครจะบอกว่าบางคนตรงนี้ถ้าใครอยากอยากที่จะเหมือนแบบว่าบางทีเฮ้ยหางานอะไรที่เป็นสายแบบงานแปลกๆหรือบางทีเฮ้ยหางานพาร์ทไทม์หรือว่าหาอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบเพิ่มแบบ รายได้อะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆมันก็ได้ในบางกรณีของบางคนแต่เป็น energy ที่เขาเรียกว่าใครบางคนตรงนี้อยากจะมีลักษณะของเหมือนแบบ โอเค ในบางกรณีมันจะเป็นกรกฎบางท่านที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันจะมีเหตุการณ์ในเรื่องของงานหรือสถานการณ์ชีวิตอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องพวกแบบการงานรายได้หรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีเหตุการณ์บางคนที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบไม่มั่นคงหรือรู้สึกไม่ ไม่รู้สึกแบบ safe ในบางกรณีของบางท่านนะไม่ไม่ใช่ทุกคนแต่บางคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้มันมี energy เหมือนแบบว่าเฮ้ยโอเค เราอาจอยากจะเหมือนแบบอยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆหรืออยากเปลี่ยนอะไรที่รู้สึกว่ามั่นคงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหรือบางคนเป็น energy ที่เหมือนแบบอยากจะสามารถที่จะเหมือนเพิ่มแบบ power ในเรื่องของงานหรือบางคนเป็น energy ที่แบบว่าอยากจะสามารถที่จะสร้างอะไรบางอย่างอย่างเช่นสร้าง business ของตัวเองหรือบางทีเปลี่ยนอะไรใหม่ๆหรือเปลี่ยนงานใหม่ๆหรือเปลี่ยนสายใหม่ๆอะไรก็ว่าไป มีอยู่ในพลังงานนี้แล้วก็รวมถึงพวก energy ที่แบบว่า เป็นพลังงาน corporate job ก็คือ corporate job ก็คืองานในองค์กรต่างๆนั่นแหละเออมีที่เหมือนแบบว่าอยากให้รู้สึกว่ามันมั่นคงขึ้นกับตำแหน่งหรือบางทีมันเป็นงานที่รู้สึกว่าเอ้ยมั่นคงมากกว่านี้หรือเป็นงานที่รู้สึกว่ามันรู้สึกทำให้เราปลอดภัยหรือไว้ใจแบบเซฟมากกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่ในพลังงานนี้ค่ะทุกคน มีมีเจ้าของบางท่านที่มีพลังงานนี้ทีนี้ อย่างที่บอกไพ่ทุกพลังงานมันจะเป็นแบบว่าเป็นของบางท่านหรือบางทีบาง energy เป็นของบางคนมันเป็นไพ่แชร์กันตรงนี้เนาะที่ใครมาอัดให้เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเป็นถ้าอยากเป็นพลังงานของคุณเอง เป็นไพ่ของคุณเอง ต้องเป็นการดูดวงส่วนตัว สามารถทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z ได้นะคะ การดูดวงส่วนตัวจะเป็นไพ่ของคุณโดยตรง หรือถามถึงพลังงานอะไรต่างๆนี้ก็จะเป็นของคุณโดยตรง ดูหน่อยสิว่าพลังงานดวงของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร สวัสดีทักทายทุกท่านนะ สวัสดีนะคะ Energy พลังงาน slow down lighten up. You are being asked to remember that life doesn't always have to be so serious. คือบางครั้งใช่มันอ่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบว่า ยากหรือหนักหรือไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในชีวิตได้ แต่ว่า คือใช่แหละ บางครั้งชีวิตมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ง่ายในแต่ละในในแต่ละเรื่อง หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้ง่ายในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรนะ พยายามเหมือนให้กับว่า ถ้าบางครั้งบางคนกรกฎถ้าถ้าหากคุณมีเหตุการณ์ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัก เรื่องครอบครัว เรื่องส่วนตัว เรื่องงาน เรื่องเงินอะไรก็ว่าไป ถ้าบางทีมันมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องใช้ชีวิตซีเรียสอะหรือต้องใช้ชีวิตลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกข์หรือกังวลมากหรือเครียดมาก หรือรู้สึกว่ามันหาความสุขหรือหัวเราะหรือยิ้มได้ยากอะพยายามอะเติมสิ่งเหล่านี้หรือทำสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะยากนะคะไพ่เขาต้องการให้พวกคุณหลาย ๆ ท่านบางคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ light lighten up คือ lighten up เหมือนแบบว่ามีความสุขให้มากขึ้น แบบไร้สาระให้มากขึ้น หรือเขาเรียกไร้สาระของใครหมายถึงว่า สนุกให้มากขึ้น ยิ้มให้มากขึ้น ไม่ต้องซีเรียสกับบางเรื่องหรือทุก ๆ เรื่องตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไพ่ต้องการจะบอกกับบางท่านแบบนั้น ในบางคนในบางกรณี energy ไพ่ slow down ด้วย slow down ที่รักกรกฎบางท่านตรงนี้ slow down กับบางเรื่อง อืม คือเขาเรียกว่า life isn't a race คือเอ่อ racing คือเหมือนคล้ายๆกับชีวิตมันมันไม่ใช่เหมือนการแบบแข่งรถ หรือว่าขับรถเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย Nor is it a competition คือมันไม่ใช่การแข่งขันเช่นเดียวกัน ชีวิตมันไม่ต้องรีบขนาดนั้น ชีวิตมันไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น ชีวิตมันไม่ต้องเป็นการรู้สึกว่าแข่งขันตลอดเวลา หรือจริงจังขนาดนั้น อะไรอย่างงี้ You need to slow down. Doing so doesn't make you a weak or less than. It makes you strong, wise, and much better able to navigate life with clarity and ease. คือเขาต้องการจะบอกว่า คือพยายามทำอะไรหลายๆอย่างให้เหมือนแบบ slow down นิดนึง คือไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเหมือนแบบรู้สึกว่าแข่งขัน หรือว่าอยู่ในแบบลูกอ่าเขาเรียกนะ ลู่วิ่ง หรือว่าสนามแข่งรถตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าบางครั้งการที่คุณ slow down กับบางอย่าง มันไม่ทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอ ในขณะเดียวกันบางครั้งการ slow down หรือการทำอะไรให้มันรู้สึกว่าช้าๆบ้าง บางทีมันทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น หรือมองอะไรหลายๆอย่างแบบชัดเจนมากขึ้น หรือฉลาดมากขึ้นในการตัดสินใจหรือเขาเรียกว่าทำอะไรหลายๆอย่างในอนาคตที่เหมือนแบบมันจะมีแรงมากขึ้น ถ้าเรารู้สึกว่าเหมือนแบบบางทีเรา ไม่ต้องซีเรียสมาก ไม่ต้องเหมือนแบบ speed up มาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ พยายาม slow down แล้วก็พยายาม lighten up เนาะ ทีนี้ แล้วด้วยความที่ในวันนี้ไพ่มันมี energy ของพลังงานสองใบหลักในชุดแรกอะ่ะ มันมี energy sorrow มากับ depression anxiety worry ไพ่ของคุณมันเลยมีลักษณะของในวันนี้ที่เป็นไพ่ energy lighten up กับ slow down คือเหมือนเขาอยากไข่มีความรู้สึกอย่างนี้เลย เอาแบบเอาแบบกว้างๆ คือ เอาแบบ overall คือเหมือนเขาอยากจะไพ่ต้องการจะมาบอกให้ชาวกรกฎหลาย ๆ ท่านเหมือนมีความสุขให้มากขึ้น หรือเขาอยากให้คุณมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยปัจจัยเรื่องใดในชีวิตก็ตามอะไรอย่างเงี้ย อืม โดยเฉพาะบางคนถ้าเป็นกรกฎที่ผ่านความแบบความสูญเสีย หรือไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบเป็นเรื่องเศร้าบางเรื่องที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้ หรือเป็นความกังวลหรือความกระวนกระวายใด ๆ อะไรเงี้ย พยายามเอาสิ่งเหล่านั้นวางลง หรือเอามันออกไปอะไรอย่างเงี้ยอ่าไหนดูหน่อยซิว่า พลังงานไพ่ในวันนี้นะคะไพ่เขาอยากจะบอกอะไร ไข่ลืมไปไข่ต้องสับไพ่ชุดนี้ก่อนลืม อืม step งานความรักของกรกฎเนาะไพ่อยากจะบอกอะไร สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ งานความรักของกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไรเนี่ยดูหน่อยสิอืม งานความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กรกฎ เอจีพลังงาน reconciliation มากับไพ่ children บางครั้งตรงนี้เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะ เพราะด้วยความ children ขึ้น children คือคุณอาจจะวัยอ่อนกว่าใคร หรือใครบางคนวัยอ่อนกว่าคุณมากๆ แล้วก็รวมถึงบางคนที่เป็น energy กรกฎบางท่านที่มีลักษณะแบบว่า เฮ้ย เป็นพวกเหมือนมีบุตรร่วมกันในบางกรณีได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะไพ่มันมี energy family อยู่ตรงนี้ หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็น energy ของดวงกรกฎบางท่านที่ความรักอาจจะไม่ได้ไปถึงไหน หรือชีวิตรักยังไม่ได้ไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วในพลังงานในวันนี้ในกองมี reconciliation ขึ้นด้วยค่ะ reconciliation คือการแบบโอเค คู่บางคู่ที่มีปัญหากันหรือ มีอะไรบางอย่างที่บางทีไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจผิดการเลิกลาหรือการบึ้งตึงการงอนการเคืองใดๆ มันเป็นที่ของการเหมือนแบบว่าโอเค เหมือนคนที่รอการกลับมาคุยกันได้ กลับมาจูนกันได้ หรือกลับมาคืนดีกันได้อะไรอย่างเงี้ย กลับมาเข้าใจกันได้ หรือกลับมามองหน้ากันติดได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น energy แบบนั้นในพลังงานในกองด้วย ทีนี้ ขอดูไพ่ตรงนี้หน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไร สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ ไข่ไม่ได้หายไปไหนนะทุกคน คือเลี้ยงลูกตั้งแต่เอเดนปิดเทอม คือมันแบบ <laughs> มันบันเทิงมากๆเลยอะเออ มันบันเทิงมาก มันหาเวลาอัดคลิปไม่ได้เลย <laughs> ไหนดูหน่อยสิว่า อ่ะโอเค ไพ่อยากจะบอกอะไรพลังงานความรักของกรกฎนะคะ งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กรกฎ Energy ไพ่พลังงานห้าดาบขึ้นในกอง ซึ่งไม่แปลกที่จะมีไพ่นี้ในกอง เพราะว่าพลังงานคือในวันนี้ reconciliation ก็ขึ้น อืม reconciliation ก็ขึ้น เนี่ย the moon เอออยู่ใน energy นี้ โอเค พลังงานในวันนี้มีบางคนเกี่ยวข้องกับราศีตุลเด่นมากๆ แล้วก็เป็น energy ราศีธาตุดิน กันย์พฤษภมังกรเด่นมากๆ แล้วก็ราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเด่นมากๆ ทีนี้ในอิทธิพลนี้ คือใครจะบอกว่ามันมีพลังงาน justice อยู่ตรงนี้ที่เหมือนอย่างเช่น การทำอะไรบางอย่างให้ถูกต้อง หรือการที่เหมือนแบบชดเชยอะไรบางอย่างให้ใคร หรือกลับมาชดเชยอะไรบางอย่างให้ใคร หรือบางที energy ตรงนี้มีพลังงานในลักษณะของบางคนที่เป็นพวกกรกฎที่มีในเรื่องของ legal ได้ด้วยนะ legal ที่หมายถึงว่าการจดทะเบียนหรือการหย่าร้างอะไรเงี้ยค่ะ ในพลังงานเกี่ยวข้องกับชีวิตบางคนหรือชีวิตความรัก ความสัมพันธ์มีในบางกรณี คือมันไม่ใช่ทุกกรกฎนะ แต่มันมี เออ ทีนี้ energy ในพลังงานตรงนี้คือ ไพ่ตรงนี้ค่ะมีความรู้สึกว่า มันเหมือนเรื่องบางเรื่องมันอาจจะยังดูแบบ slow motion อยู่ในเรื่องของความรักสำหรับบางคน ต้องบอกแบบนี้ แต่ถามว่าในกรณีนี้ด้วยความที่ไพ่ขึ้นมาที่มีไพ่คนแบบนี้ คือ คนโสดบางคนคุณก็จะไม่โสดหรอก เออ แต่มันจะเป็น energy ที่เหมือนบางที เฮ้ย มันอาจจะต้องเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ slow motion กับการรอคอยรัก หรือรอคอยคนรัก หรือรอคอยเนื้อคู่สำหรับบางคนได้ อะไรอย่างงี้ และรวมถึงบางกรณีตรงนี้ที่เหมือนแบบว่า คู่บางคู่ โดยเฉพาะพวกคู่ที่มีประเด็นปัญหา หรือคู่บางคู่ที่ต้องรอกลับมาหากันอีก มันจะมี energy บางอย่างที่เหมือนแบบว่าทุกอย่างมันอาจจะ slow เพื่อช่วยพวกคุณกับบางเรื่องได้ด้วยในบางคู่รักนะคะ อืม แล้วก็รวมถึงเป็น energy ที่เขาเรียกว่า ไพ่สังเกตดูนะว่ามันจะมีพลังงานที่เป็นไพ่คนที่เป็นรูปคนอยู่สองใบใช่เปล่า แล้วในวันเนี้ยสังเกตดูว่ามันจะเป็น energy ที่แบบว่า มันเป็นคนที่มันเหมือนหันหน้ายังออกอยู่ เห็นเปล่า มันยังเป็นไพ่พลังงานที่เป็น energy พลังงานแบบ Queen เหรียญกับ King ถือถือถ้วย ซึ่งในไพ่พลังงานตรงเนี้ยพอมันมาวางอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ มันกลายเป็นว่าคนที่เป็นตำแหน่งที่รูปหนึ่งกับรูปสามอะ มันเป็นเหมือนพลังงานที่หน้ามันยังไม่ได้หันหน้าเข้ามา ถ้าลองดูสังเกตดูดีๆนะ ใน energy แบบเนี้ย เนี่ย ในตำแหน่งแบบเนี้ย มันจะมีพลังงานของบางคู่ตรงนี้ที่อาอาจจะมีช่วงบางช่วงที่ทำให้คู่บางคู่หันหลังกันได้ หรือเป็น energy ของคู่บางคู่ที่ต้องกลับมาเหมือนรอจังหวะชีวิตให้กลับมาเหมือนแบบทำอะไรบางอย่างให้ถูกต้อง หรือทำอะไรบางอย่างเพื่อชดเชยใครบางคน หรือบางทีเป็นคู่รักบางคู่ที่รอการกลับมาเหมือนแบบค่อยๆแบบคุยกันดีๆ หรือบางทีเป็นคู่รักบางคู่ที่รอการเหมือนแบบกลับมา สื่อสารหรือทำความเข้าใจหรือเหมือนแบบเขาเรียกเป็น feel เหมือนแบบแสดงความรู้สึกที่เป็นด้าน emotional ออกมาให้ใครบางคนได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ในพลังงานนี้ energy ตรงนี้มีจะบอกว่า อิทธิพลตรงนี้มีใครบางคนที่เป็นพวกคู่รัก โดยเฉพาะพวกคู่ energy ที่เหมือนแบบอยากจะกลับมาคืนดีกันอ่ะ มันมีพลังงานสูงมากๆตรงที่เหมือนคล้ายๆกับโอเค ฉันนึกถึงเธอ ฉันรู้สึก emotional ถึงเธอ ฉันรู้สึก sensitive ถึงเธอ อะไรเงี้ย เป็นคู่บางคู่ที่อยากจะสามารถ reconciliation กันได้ หรืออยากจะ recon- reconciliation หรืออยากจะคืนดีกับคนบางคนอยู่ในพลังงานของบาง energy นี้ มี เพราะด้วยความที่ในวันนี้ไพ่มันมีพลังงาน ห้า ดาบขึ้น ซึ่ง ห้า ดาบแน่นอนมันเป็น energy ที่โอเค ในความสัมพันธ์พวก ห้า ดาบมันจะมีใครบางคนที่หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มี ทีนี้ไหนดูหน่อยซิว่าพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักของกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร Energy มีพลังงาน Fire Sign ด้วย มีพลังงานธาตุไฟด้วย เมษสิงห์ธนู อืม แล้วในวันนี้ Energy ไพ่พลังงานมี Guardian มีในเรื่องของปัญหาการเงิน แล้วก็มีในเรื่องของ Commitment อยู่ตรงนี้ด้วย คือเขาอยากจะบอกว่าบางครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พยายามแบบมองดูพวกคุณ หรือมองลงมา คอยดูพวกคุณ คอยปกป้องพวกคุณสำหรับพลังงานกรกฎบางท่านตรงนี้ แล้วก็รวมถึง Energy ไพ่นี้เป็นพลังงาน Commitment Commitment ตรงที่คู่บางคู่ตรงนี้หรือคนรักบางคนตรงนี้ที่เขาเรียกว่า โอเค ในอนาคตฉันอยากมี commitment กับเธอนะ หรือบางทีโอเค คู่รักบางคู่ในอดีต ฉันอยากจะกลับมามี commitment หรือกลับมา serious หรือว่ากลับมาทำบางสิ่งอย่างให้ถูกต้อง อะไรอย่างเงี้ย เออ things are getting serious กับเธอ อยากจะมาเหมือนทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนจริงจังได้ หรือรู้สึกว่า โอเค ฉันให้ commitment กับเธอได้ หรือแสดงความรู้สึก um emotional ทำให้เธอรู้สึกว่าแบบอยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องได้อะไรเงี้ย มีอยู่ใน energy ดีนะ เพราะไพ่มันมีพลังงาน justice อืม ทีนี้ไหนดูพลังงานนี้หน่อยสิว่าไพ่รักอื่นๆอยากจะบอกอะไรเนาะ พลังงานความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร โอ้โอ้ว้าวไพ่มันออกมาเยอะเกินไปอ่ะ อืม ไพ่มันออกมาเยอะเกินไปดวงความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะดวงความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร เนี่ยใครมีความรู้สึกว่า ว้าว ทุกคน unfinished business คู่รักบางคู่ตรงนี้ ยังไม่ได้จบบริบูรณ์ หรือยังไม่ได้จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่รักบางคู่ตรงนี้ reconciliation มีใครบางคนอยากจะกลับมามีโอกาสหรือกลับมาแบบเข้ามาหากันอีก เพราะมันยังมีบางอย่างที่คนสองคนจริงๆแล้วยังไม่ได้จบแบบทั้งหมด ยังมีพลังงานอยู่ใน energy ตรงนี้ที่เป็นพลังงานหวนคืนหรืออยากหวนคืนอยู่ตรงนี้สำหรับในบางกรณีนะคะ แล้วก็ใน energy นี้มีไพ่ anxiety ขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ อืม งาน energy มี new love anxiety music คือ คือเขาเรียกว่าคู่รักบางคู่อยากจะสามารถที่จะหาจุดที่ harmony ก็คือ harmony คือความสามัคคีปรองดองหรือความลงตัวสำหรับบางคนตรงนี้ของกรกฎกับใครก็ตามแต่ อืม แล้วก็รวมถึง energy ตรงนี้มีพลังงาน anxiety มีพลังงาน energy new love new beginning คือใครบางคนอยากมีในเรื่องของ new beginning แหละ ในในบางคนตรงเนี้ย เป็นบางเป็นบางท่านที่เป็นกรกฎโสดโสดมากๆที่แบบโอเค ฉันอยากมีความรักใหม่ ฉันอยากมีการเริ่มต้นใหม่ บางคนตรงนี้มี energy anxiety อย่างที่บอก เพราะว่าไพ่ในวันนี้มีพลังงาน anxiety อยู่ตรงนี้ด้วย depression anxiety worry ไม่เป็นความกระวนกระวายได้อะค่ะ เออ คุณอาจจะรู้สึกกระวนกระวายเรื่องใคร หรือกระวนกระวายถึงใคร หรือมีใครบางคนกระวนกระวายเรื่องคุณอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความกระวนกระวายมากๆเกินไปอะเอามันออกไป เออ งานความรักของชาวกรกฎเนี่ยดูหน่อยซิไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะ ความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร ดวงความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไร energy พลังงาน wow habits I don't know if we will ever change มีใครบางคนที่มีพฤติกรรมนิสัยที่เหมือนแบบว่า คือบางครั้งเป็นนิสัยหรือจะใช้คำว่าขออนุญาตนะ นิสัยพฤติกรรมไลฟ์สไตล์หรือสันดานของของแต่ละคนที่บางทีบางคนจะมีปัญหาในเรื่องของการที่เหมือนแบบ การที่บางคนไม่เปลี่ยนแปลงนิสัย ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่เปลี่ยนแปลงแบบสันดานของของตัวบุคคลบางคน บางทีสิ่งเหล่านี้ทำให้ทำลายหรือมีผลกระทบ หรือมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วย เอออะไรเงี้ย แล้วบางคนจะรู้สึกว่าเธอจะเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนนิสัยได้หรือเปล่า อะไรเงี้ยค่ะ เธอจะเธอจะเปลี่ยนแบบนิสัยจริง ๆ ที่ฉันไม่ชอบได้หรือไม่ หรือบางทีเธอจะเปลี่ยนพฤติกรรมที่ฉันไม่ชอบหรือ หรือเป็นเป็นเป็นผลกระทบของความสัมพันธ์ได้หรือไม่อะไรอย่างนี้ Mistake I wish I could right my wrong เพราะอะไรรู้ป่ะไพ่นี้สอดคล้องกับตรงนี้มากๆ คือ energy justice คือเหมือนให้เกิดว่าใครบางคนปรารถนาลึกๆว่า อยากจะ I wish I could right my wrongs คือ เดี๋ยวขออนุญาตนึกภาษาไทยก่อน ภาษาไทยคือทำสิ่งที่ผิดให้กลายเป็นสิ่งที่ถูกอะเหมือนคล้ายๆกับ justice อะเหมือนชดเชย uh, make things right หรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเหมือนให้กับว่า เหมือนเป็น justice เพื่อใครบางคนหรือ justice เพื่อบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยความยุติธรรมอะไรเงี้ยความถูกต้อง เออ ความชัดเจน ทีนี้ มีใครบางคนมีความรู้สึกแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือเป็นพวกเขาเหล่านั้นของกรกฎค่ะ อืม มี energy I had to let this go so I could clear my mind คือในเรื่องของการแบบปล่อยวางค่ะ อืม ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือเป็นเขาเหล่านั้นต้องเป็นการเหมือนปล่อยวางอะไรบางอย่างเพื่อให้สามารถเคลียร์ความคิดหรือเคลียร์หัวสมองได้อะไรอย่างเงี้ย เออ มีอยู่ใน energy นี้แล้วก็ไพ่มีพลังงาน There were other things that got in the way of us being together. Wow, being together คือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันที่มันมาอยู่ระหว่างกลาง ที่มันมาอยู่ในเส้นเรื่องหรือมาอยู่เป็นปัจจัยที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรามีปัญหาหรือไม่ลงรอยหรือไม่ลงตัว หรือมีกันไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมือที่สามหรือบางครั้งเป็นบุคคลที่สามที่มาในรูปแบบอื่นได้ด้วยในบางกรณีของบางคนนะคะ อืมอ่ะทีนี้หน่อยดูหน่อยซิไพ่ตรงนี้อยากจะบอกอะไรปิดท้ายเนาะดวงความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ยเหมือนไพ่นี้ไพ่นี้อยากจะออกมา อืมดวงความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไรดวงความรักของชาวกรกฎไพ่อยากจะบอกอะไรเนาะอืม Open your heart, the possibility of accepting love exists even if my heart is temporarily closed. โอเคเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับบางครั้งคนเรามันจะมีช่วงเวลาที่แบบว่าปิดใจชั่วคราวได้หรือมีเหตุการณ์ที่ใจมันแบบว่ามันบล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออไม่ว่าจะเป็นบล็อกคนหรือว่าบล็อกในเรื่องของการที่ต้องเคลียร์ mind เคลียร์หัวสมองหรือเป็นการที่บางทีเป็นในเรื่องของการที่ต้องเปิดใจเปิดใจที่นี่หมายถึงว่าเปิดใจรับอะไรบางอย่างหรือบางทีเปิดใจมองมองเห็นอะไรบางอย่างให้กว้างมากขึ้นหรือบางทีเปิดใจเพื่อรับฟังใครอะไรแบบเนี้ยคำว่า open your heart มันกว้างมากนี้ energy ตรงนี้ไพ่ต้องการจะบอกว่าอยากให้หลายๆท่านให้ความสำคัญกับตัวเองมาก่อนมาก่อนมากๆ always always put yourself first แคร์ความรู้สึกตัวเองมาก่อนนะให้ความสำคัญกับตัวเองมาก่อนนะก่อนที่เราจะแคร์ใครหรือนึกถึงใครนึกถึงหรือแคร์ตัวเองมาก่อนด้วยนะอย่าลืมรักตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ energy ตรงนี้ไพ่มีพลังงาน there is a sense of intuition I will hear from him again and we can have a good relationship เพราะไพ่ในวันนี้ใครเห็นมาตั้งแต่ energy reconciliation แล้วอืมมันมีเซนส์บางอย่างที่ใครบอกไพ่ต้องการจะสื่อว่ามันมีเซนส์บางอย่างที่ฉันรู้สึกว่าฉันจะได้ยินจากเขาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณบางคนตรงนี้ที่เป็นกรกฎที่รู้สึกแบบนี้หรือเป็นชาวอะไรก็ตามแต่เหล่านั้นของกรกฎอะที่รู้สึกแบบนี้ถึงพวกคุณที่มีพลังงานหนึ่งกัน energy ตรงนี้พลังงานไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Cooperation เหมือนคล้ายๆ working together ทำงานร่วมกัน หรือทำความสัมพันธ์ร่วมกัน หรือทำให้มันเป็นไปได้อะไรอย่างงี้ Love grows when there's cooperation and mutual respect พลังงานตรงนี้ต้องการจะสื่อว่าความสัมพันธ์ของกรกฎบางท่านกับใครบางคนตรงนี้ มันจะเติบโตได้ มันจะเป็นไปทางที่ดีได้ก็คือการที่คนสองคนจะต้องเหมือนแบบสามัคคี ปรองดอง โตไปด้วยกัน ทำความเข้าใจร่วมกัน เหมือนคล้ายกับว่าเป็นความรักเหมือนคล้ายๆกับเหมือนการบ้านแบบงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ที่จะต้องเหมือนแบบโอเคคือ ต้องมองให้เห็นถึงผลลัพธ์เดียวกัน แบบ same page อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ mutual respect คือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน การที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือเป็นในเรื่องของการที่เหมือนแบบว่า mutual ก็เอ่อ mutual หมายให้กับว่าบางอย่างที่เหมือนแบบมีความคิดหรือมีวุฒิภาวะที่ต่างคนต่างแบบเหมือนคนที่โตมากขึ้น เหมือนเป็นรักที่เหมือนเป็นรักที่มีวุฒิภาวะมากขึ้น รักที่มันเป็น energy ที่แบบว่าเขาเรียกว่าเข้าถึงกันในในระดับของแบบเลเวลที่แบบสูงขึ้นมากขึ้น เพราะอะไรในวันนี้ไพ่ energy ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ immature อยู่ตรงนี้ เพราะงั้นความรักของบางคนระหว่างกรกฎกับใครก็ตามแต่ คุณจะต้องมีพลังงานในลักษณะที่เหมือนแบบ growing มากขึ้นหรือ mature มากขึ้น ในพลังงานของคุณกับใครบางคนเหล่านั้นที่เป็น energy คู่กัน หรือเป็นคนที่จะกลับมาหากันหรือใดๆอะไรก็ตามแต่นะคะโอเคเรียบร้อยนี่คือพลังงานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ก็ใครที่ต้องการจะคิวดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทำมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช แอล แซด แล้วก็ใครต้องการที่จะช้อปปิ้งกับ Shopee ก็มาช้อปปิ้งได้นะทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ